สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ พาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจครับ วันนี้ก็มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นการสรุปภาพรวมนะครับ การปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สามนะครับ ที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีการสรุปในเรื่องราวของภาพรวมภารกิจต่างๆนะครับ ไปติดตามรับฟังจากสกู๊ปพิเศษเรื่องราวนี้กันนะครับ
ก็สำหรับผลัดที่สามของเรานะครับก็ได้รับมอบการซ่อมบำรุงเส้นทางไปทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับสำหรับงานอื่นๆภายในค่ายนะครับทั้งหมดสามเมืองนะครับในระยะเวลาสิบห้าเดือนเราได้รับมอบภารกิจกว่าสองร้อยห้าสิบงานนะครับ ทางฝ่ายวิศวกรรมนะครับก็จะให้ความไว้ใจกองร้อยทหารช่างไทยในการทำภารกิจไม่ว่าจะงานง่ายงานยากงานมากงานน้อยเนี่ยก็ถ้าคิดไม่ออกก็บอกไทย เอช เมค
Mainly the engineering company is competent, capable, fully equipped, fully functional and ready to take tasks whenever required. So this is really, uh, on behalf of engineering section, we really appreciate the work that you have provided to UNMISS and to the government of South Sudan.
นอกจากทำงานมีประสิทธิภาพดีแล้วนะครับมีวินัยดีในในรูปแบบของทหารแล้วการแสดงออกอื่นๆนะอย่างเช่นประเพณีวัฒนธรรมเราก็นำมาเผยแพร่นะครับให้เพื่อนร่วมงานในภารกิจนะครับในภารกิจอันมิสนะครับรวมถึงประชาชนชาวเซาท์ซูดานเนี่ยได้เห็นนะครับ เราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับกองพันทหารราบรวันด้านะครับในในโครงการ Kitchen Garden นะครับปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเรื่องเรื่องนี้นะครับเราก็ได้ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมาใช้มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่นี้นะครับนำองค์ความรู้นะครับที่เรามีร่วมกับกองพันทหารราบรวันด้าเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับประชาชนนะครับรอบค่ายเป็นการผูกมิตรนะทำให้ประชาชนรอบค่ายเนี่ยรู้สึกว่าเรานำความเจริญมาสู่เขา ก็ได้มีโอกาสนะครับได้ร่วมงานกับกระทรวงเกษตรและป่าไม้นะครับของรัฐบาลเซาท์ซูดานนะครับแล้วก็ได้เชิญเข้ามานะครับเข้ามาเรียนรู้เป็นโครงการแลกเปลี่ยนความรู้การเกษตรระหว่างเอเชียแอฟริกานะครับครั้งแรกก็เชิญเข้ามาอบรมมาดูวิธีการของเราที่สวนเกษตรของเราก่อนนะครับอีกครั้งต่อไปก็คือ เราก็ออกไปดูวิธีการของเขานำศาสตร์ของเรา ไปช่วยพัฒนาต่อยอดให้เขานะครับให้เขาสามารถพัฒนาองค์ความรู้ด้านด้านเกษตรกรรมของเขาเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไป นอกจากความภาคภูมิใจนะครับที่พวกเราได้มาเข้าร่วมภารกิจนี้นะครับจนได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมภารกิจนะครับแล้วก็ประชาชนชาวเซาท์ซูดานนะแต่สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าพวกเราไม่รับการสนับสนุนที่ดีนะครับจากรัฐบาลและประชาชนชาวไทยทุกคนขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดจนจบภารกิจนะครับพวกพวกเราก็ขอมอบความภาคภูมิใจนี้นะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่คนไทยทุกคนครับ
ก็เป็นเรื่องราวของภารกิจนะครับของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สามที่ได้ปฏิบัติภารกิจในนามของกองทัพไทยนะครับที่ปฏิบัติภารกิจนะครับรักษาสันติภาพที่เซาท์ซูดานนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวอื่นๆกันบ้างนะครับ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเนี่ยก็มีการเปิดรับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเพื่อไปทำงานในประเทศสิงคโปร์นะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบอัตราเงินเดือน สามหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทไม่รวมค่าล่วงเวลานะครับแล้วก็มีสวัสดิการฟรีนะครับเรื่องของค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับอาหารที่พักแล้วก็รวมไปถึงสวัสดิการอื่นๆตามที่กฎหมายสิงคโปร์เนี่ยนะครับกำหนดไว้ด้วยเปิดรับสมัครจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานก็เปิดเผยนะครับว่ากรมการจัดหางานเปิดรับสมัครคนไทยไปทำงานในประเทศสิงคโปร์จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบอัตรากับนายจ้างบริษัท Singapore Airlines Limited นะครับซึ่งประกอบกิจการขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศนะครับสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบห้า Airline Road สิงคโปร์นะครับเงินเดือน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทลักษณะงานก็คือให้บริการผู้โดยสารของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ทุกเส้นทางระหว่างประเทศทั่วโลกรวมถึงการดำเนินการสายการบินเที่ยวบินพิเศษหรือเหมาลำและภารกิจอื่นๆในภาคอากาศหรือภาคพื้นดินโดยมีสัญญาจ้างห้าปีจัดหาที่พักให้ภายในเจ็ดวันแรกนะครับมีค่าอาหารค่าล่วงเวลาตามที่บริษัทกำหนดนายจ้างจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับเมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับรวมไปถึงมีค่ารักษาพยาบาลค่าประกันรวมทั้งค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมระหว่างการทำงานที่อยู่ภายใต้กฎหมายสิงคโปร์ทั้งนี้เนี่ยนายจ้างจะใช้สัญญาจ้างงานฉบับนี้ในการพิจารณาความระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างผู้ที่สนใจนะครับสามารถศึกษารายละเอียดการสมัครสอบและก็ยื่นใบสมัครทางเว็บไซต์ของบริษัทโดยตรงนะครับที่เว็บไซต์ singapore air dot com dot s g slash career นะครับได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการแล้วก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ d o e dot go dot t h slash overseas นะครับในหัวข้อข่าวประกาศรับสมัครนะครับโดยอธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกนะครับว่าคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยก็คือรับหญิงไทยที่จบการศึกษาไม่ต่ำกว่าชั้นปริญญาตรีส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรขึ้นไปสามารถปฏิบัติงานและประจำการที่ประเทศสิงคโปร์ได้มีผลคะแนนสอบภาษาอังกฤษ โทอิค เนี่ยนะครับคะแนนขั้นต่ำหกร้อยหรือว่า TOEFL เนี่ยนะครับคะแนนขั้นต่ำห้าร้อยหรือว่า ไอเอลท์ คะแนนขั้นต่ำก็คือ เลส หกเนี่ยนะครับหากสื่อสารภาษาอื่นๆนอกจากภาษาอังกฤษหรือมีประสบการณ์ด้านงานบริการก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับซึ่งการจ้างงานตำแหน่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของบริษัทสิงคโปร์แอร์ไลน์จำกัดเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้บังคับกฎหมายของประเทศสิงคโปร์ซึ่งตามกฎหมายการจ้างงานของประเทศสิงคโปร์เนี่ยนายจ้างก็จะสามารถจ้างแรงงานต่างชาติได้ต่อเมื่อได้รับใบอนุญาตทำงานจากกระทรวงแรงงานของประเทศสิงคโปร์แล้วเท่านั้นอย่าหลงเชื่อผู้แอบอ้างว่าสามารถจัดส่งไปทำงานได้นะครับโดยต้องจ่ายเงินค่าบริการและค่าใช้จ่ายเพราะว่าอาจจะถูกหลอกเสียเงินฟรีได้นะครับ ทางนี้ในกรมการจัดหางานก็จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกให้ทราบโดยทั่วกันที่เว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซีส์ นะครับ แล้วก็ Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่งภายในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ซึ่งผู้ที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ นั่นเองนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับของผู้ที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะงานนี้เนี่ยเป็นงานที่ผู้หญิงหลายคนสาวๆหลายคนเนี่ยใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินประจำชาติหรือสายการบินแห่งชาติของสิงคโปร์ด้วยนะครับสำหรับสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับสนใจก็สามารถไปสมัครกันได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมีผลการสอบอย่างที่บอกกล่าวไปนะครับทั้ง โทอิค ก็ดี โทเฟิล ก็ดีหรือว่า ไอเอลส์ ก็ดีนะครับคะแนนขั้นต่ำก็เรียนคุณผู้ฟังทราบไปแล้วนะครับพอนี้ไปดูในเรื่องราวของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่ใช้พลังบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะครับแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานราชการเนี่ยนะฮะดูแลเยียวยาจิตใจคนในชุมชนทุกกลุ่มวัยและกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ตั้งทีมอสชครับในการค้นหาปัญหาสำรวจสุขภาพจิตสี่กลุ่มวัย วางแผนช่วยเหลือได้ตรงจุดนะครับโดยทางด้านของแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ห้าเนี่ยก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยปัญหาสุขภาพจิตถือเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทยที่ต้องรับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ความสำคัญในการเสริมสร้างการมีสุขภาพจิตที่ดีและเฝ้าระวังป้องกันปัญหาสุขภาพจิตตลอดจนให้การดูแลจิตใจประชาชนเชิงรุกผ่านกลไกของระบบสุขภาพปฐมภูมินะครับบูรณาการการดูแลสุขภาพจิตร่วมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็เพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการให้สะดวกและรวดเร็วโดยจากการสำรวจสถานการณ์ปัญหาสุขภาพจิตในพื้นที่ตำบลบ้านคลองเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามก็พบว่าเด็กวัยเรียนและวัยรุ่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของภาวะซึมเศร้าส่วนวัยสูงอายุพบปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิตด้านจิตใจเสื่อมถอยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองเหมืองใหม่นะครับจึงบูรณาการกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่นำหลักการบวรนะครับก็คือบ้านวัดโรงเรียนนอกจากนี้เนี่ยบ้านก็คือยังหมายรวมถึงชุมชนด้วยแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานราชการด้วยนะครับในส่วนของบวรเนี่ยมาใช้ขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาชุมชนเพื่อช่วยเหลือเยียวยาจิตใจประชาชนทุกกลุ่มวัยรวมทั้งกลุ่มเสี่ยงนะครับในรูปแบบการดำเนินงานลิ้นจี่เหมืองใหม่โมเดลนะครับมีทีมอาสาสุขภาพจิตในชุมชนหรือที่เรียกกันสั้นๆย่อๆว่าอสชเนี่ยนะครับในพื้นที่ประกอบด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนหรือว่าอสมนะครับผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงนะครับรวมไปถึงผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ช่วยกันระดมความคิดแหละครับค้นหาปัญหาสำรวจสุขภาพจิตของคนในชุมชนสี่กลุ่มวัยนะครับได้แก่วัยเรียนวัยรุ่นวัยทำงานและก็ผู้สูงอายุพร้อมจัดกิจกรรมพูดคุยรับฟังปัญหาเพื่อนำข้อมูลเนี่ยไปวิเคราะห์วางแนวทางช่วยเหลือและก็แก้ไขปัญหาให้ตรงกับความต้องการของแต่ละกลุ่มวัยนอกจากนี้เนี่ยในพื้นที่ก็ยังได้จัดกิจกรรมดูแลจิตใจ ในภาวะวิกฤตภายใต้พลังบวรนะครับได้แก่ชมรมธรรมะหรรษาสามวัยสายด่วนออนไลน์เหมืองใหม่ปรึกษาปัญหาหัวใจรับเรื่องร้องทุกข์หรือรับปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดและภัยธรรมชาติรวมไปถึงธรรมะตามสาย Delivery นะครับโดยการนำของพระครูพิสิทธิ์ประชานาถรองเจ้าคณะอำเภออัมพวาและก็เจ้าอาวาสวัดอินทารามและก็รวมไปถึงวัดทั้งเก้าแห่งในพื้นที่ด้วยนะครับเทศนาหลักธรรมคำสอนผ่านสื่อออนไลน์และเสียงตามสายช่วยบำบัดและก็สร้างสติและสมาธิรวมไปถึงยังมีธนาคารพ่ออ้อมผู้ใหญ่เพื่อผู้สูงอายุติดเตียงและผู้พิการและก็กล่องเปิดใจวัยใสนะครับทำให้ได้รับรางวัลตำบลจัดการคุณภาพชีวิตดีเด่นในระดับประเทศเลยทีเดียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทั้งนี้เนี่ยก็จะมีการนำไปขยายผลในอีกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สิบเจ็ด แห่งของอำเภออัมพวาต่อไปอีกด้วยนะครับในเรื่องราวสุดท้ายครับไปดูภารกิจของกองทัพในการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันบ้างนะครับไปกันที่สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดปฏิบัติงานช่างและยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้าดำเนินการปรับปรุงเส้นทางผิวจราจรลูกรังตามโครงการเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับณบ้านโคกใหญ่หมู่ห้าตำบลหนองไทรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปกันที่ภาคใต้กันบ้างนะครับที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคณตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงแล้วก็ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินการเผาถ่านจากกะลามะพร้าวเพื่อนำไปจำหน่ายแล้วก็เพิ่มรายได้แล้วก็ยังมีการดำเนินการเก็บผลผลิตไข่ไก่ส่งโรงประกอบเลี้ยงของหน่วยเพื่อลดรายจ่ายณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมและปฏิบัติการด้านการปศุสัตว์ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานียังอยู่กันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง นะครับสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ภายในที่ตั้งหน่วยฟาร์มต้นแบบนทพนะครับในโครงการหนึ่งนพคหนึ่งฟาร์มหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชุมชนเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในที่ตั้งหน่วยนะครับณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านโคกหนองแวงหมู่ห้าตำบลนายูงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ พี อี ชนิดเอลิเซอร์ความจุ สามพัน ลิตรนะครับเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนณสำนักสงฆ์อยู่เย็นวิปัสสนาบ้านหนองบัวสร้างหมู่สิบสองตำบลอุ่นจานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะครับคราวนี้ขึ้นเหนือกันบ้างนะครับที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดพัฒนาการเคลื่อนที่ ออกติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำในการทำการเกษตรแบบผสมผสานส่งเสริมการเลี้ยงปลากินพืชในบ่อดินและก็ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกบริเวณขอบบ่อเก็บน้ำเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินให้กับเกษตรกรในโครงการเกษตรผสมผสานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ทางหน่วยได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนทั้งนี้เพื่อสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นณตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชน อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อ จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองสองห้า แปดสองหกสอง
ที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย